การสร้างพระเป็นสิ่งสากลที่ทุกคนทำได้ ครอบครัวลูก อาศัยอยู่หมู่บ้านแสงอรุณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นหมู่บ้านที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ ทำให้ตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงตัวลูกนับถือศาสนาคริสต์ด้วย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลย ว่าทำไมแม่ของลูก จึงเป็นคนเคร่งศาสนามาก ต้องไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ทำพิธีรับศีล ห้ามพูดโกหก และห้ามไม่ให้ลูกๆพูดคำหยาบ แม่ของลูกเนี่ยเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ภายหลังที่แต่งงานแล้วต้องลำบากมาก เพราะต้องไปเป็นลูกจ้างรับจ้างรายวัน รายได้ที่หามาได้ก็ไม่พอใช้ เพราะมีภาระลูกเล็กๆถึงสี่คน ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เตี่ยของลูก ยังแอบไปมีภรรยาน้อยหลายคน บ่อยครั้งที่เตี่ยกับแม่ต้องทะเลาะตบตีกันด้วยเรื่องนี้ มีอยู่ทุกศาสนาเลยอย่างเงี้ย ทำให้แม่ของลูกเนี่ยเสียใจมาก จนในที่สุด ต้องตัดสินใจแยกทางกัน ถ้าไม่รวมกันตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่ต้องแยกกันตอนหลัง ต่อมาแม่ก็ได้ล้มป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลามรวดเร็วมาก ทุกคนพยายามหาหมอหายาทั่วทุกสารทิศที่จะมารักษาแม่ แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย มะเร็งลามจนกระทั่งสู่ภาวะขั้นสุดท้าย แม่เจ็บปวดทรมานร้องครวญครางอย่างทุรนทุราย บนเตียงคนป่วยปัสสาวะออกมาเป็นเลือด มีอาการตกเลือดมากจนตัวซีด หมอต้องเอาผ้าก๊อซ อัดเข้าทางช่องคลอดเพื่อพยายามหยุดเลือดโอ้ยหวาดเสียว แล้วต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่อระวังภาวะแทรกซ้อนการติดเชื้อ ทำให้แม่นอนดิ้นเกร็งไปทั้งตัว โหนราวเตียง ดิ้นร้องด้วยความทรมาน จนลูกรู้สึกว่าแม่คงจะไม่รอดแล้ว หมอก็ได้บอกให้ลูกทำใจ ลูกจึงตัดสินใจ ให้แม่สร้างองค์พระสามแสนองค์สามแสนปลื้ม ตามคำแนะนำของกัลยาณมิตร โดยการนำเงินใส่ซองให้แม่อธิษฐานจิต ขณะที่แม่ยังร้องครวญครางด้วยความทรมานอยู่บนเตียง ลูกบอกให้แม่อธิษฐานจิตตามลูก แม่ยอมทำตามแต่โดยดีทุกประการ เราพยายามพูดให้แม่เข้าใจเรื่องบุญในพระพุทธศาสนา แม้จะต้องใช้ความพยายามมากสักเพียงใด เพราะแม่ของลูกเป็นคริสต์เคร่งนับถือศาสนาคริสต์กันทั้งตระกูล ซึ่งลูกก็ได้พยายามหารูปพระมาให้แม่ดู เอาโบชัวสร้างพระมากางให้ท่านดู แล้วก็ให้แม่นึกถึงแต่บุญสร้างองค์พระ พระธรรมกายประจำตัวนะ และทำทุกวิถีทางเพื่อให้แม่ปลื้มกับการทำบุญสร้างพระในครั้งนี้ ให้ได้มากที่สุด เพราะลูกรู้ว่า บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด ที่ช่วยแม่ได้ในขณะนี้ และหลังจากที่แม่อธิษฐานจบนั่นเอง ลูกก็รีบโอนเงินทำบุญผ่านทางธนาคารทันที ซึ่งทำให้ลูกประหลาดใจมากกับเหตุการณ์อัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อคือ แม่น่ะหยุดร้องครวญคราง แล้วก็มีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนหมออนุญาตให้แม่เข้ารับการฉายแสงเพิ่ม แต่หมอก็บอกกับลูกว่ายังไงก็ให้ทำใจ เพราะแม่จะอยู่ได้อีกไม่เกินสามเดือน หลังจากนั้นลูกก็ได้พยายามจัดสรรสภาพแวดล้อมทุกอย่าง รอบตัวแม่ให้เป็นสัปปายะ ให้เป็นบุญให้ได้มากที่สุด ติดจานดาวธรรมให้แม่ดูอืมอย่างนี้ถูกหลักวิชา ซึ่งแม่ชอบดูอ่ะแม่ชอบดูอะไรมากที่สุด
ฝันในในฝ่ายฝันวิทยา
Case Study มาก และแม่ยังเอาไปสอนหลานอีกว่า เวรกรรมมีจริง อย่าทำนะลูก พอช่วงรายการฝันในฝันมา แม่จะเรียกหลานๆให้มาดู ต่อมาแม่ก็มีอาการขั้นโคม่าเจ็บหนักอีกรอบ น้ำท่วมปอด บวมทั้งตัวทั้งมือและเท้า พระอาจารย์จึงแนะนำให้สร้างพระธรรมกายประจำตัวภายในเจดีย์ ครั้งนี้แม่โชคดี ได้ถวายปัจจัยสร้างพระจารึกชื่อแม่กับพระอาจารย์ด้วยมือแม่เองถวายปัจจัยกับพระอาจารย์ ขณะนอนโอยๆอยู่บนเตียงคนป่วย ลูกสังเกตเห็นว่า แม่ปลื้มมาก จนน้ำตาไหล และพระอาจารย์ก็ได้มอบรูปพระธรรมกายประจำตัวที่จารึกชื่อแม่ ใส่กรอบตั้งไว้ในจุดที่แม่เห็นได้ชัดตลอดเวลา ลูกก็ได้ย้ำแม่เสมอว่าให้จำรูปนี้ไว้ให้ติดตาติดใจ ให้จำให้ได้ตลอดเวลา จนกว่าจนกระทั่งวาระสุดท้ายของแม่ ช่วงนั้นแม่ไม่มีแรงแม้แต่จะพูด ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ จนพี่สาวโทรมาบอกลูกว่า แม่อาการไม่ดีขึ้นเลย ลูกจึงบอกพี่สาวว่า ให้แม่เอาเงินในกระเป๋าแม่ ทำบุญอธิษฐานจิต สร้างเสาแก้วพันปี แต่ก่อนแม่จะตายสองสามวัน แม่มีอาการเพ้อ พูดว่า พี่สาวคนโตของแม่ที่ตายไปแล้วน่ะ มาหา ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้กับพี่สาวคนที่สองของแม่ ที่กำลังจะตายด้วย และหลังจากนั้นไม่กี่วันพี่สาวคนที่สองนี้ก็ได้เสียชีวิตด้วยวัยแปดสิบปี ก่อนแม่ของลูกตายเพียงเจ็ดวัน และในวาระสุดท้ายของแม่ แม่จากไปด้วยอาการสงบ ขณะที่พยาบาลสวดคาถาชินบัญชรให้แม่ฟัง น้องสองลูกนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกับแม่ แต่แตกต่างกับแม่คือ เขาไม่มีโอกาสทำบุญในพระพุทธศาสนาก่อนตายเหมือนแม่ น้องสาวตายเหมือนกัน ทั้งๆที่ลูกพยายามชักชวน แต่เขาขาดความเข้าใจ ซึ่งในชีวิตน้องสาวคนนี้ดูแล้วน่าสงสาร เพราะก็เคยมีชีวิตที่ผิดพลาดมาก่อนคือเคยทำแท้ง และหลังจากนั้นก็ไม่แข็งแรงจนกระทั่งมาพบว่าเป็นโรคเชื้อราขึ้นสมอง ซึ่งในวันสวดพระอภิธรรมของแม่วันที่สี่นั่นเอง สวดพระอภิธรรมของแม่วันที่สี่นะ อยู่ๆน้องสาวคนนี้เป็นลมชักไม่ได้สติ ต้องหามส่งโรงพยาบาล และระหว่างหามส่งโรงพยาบาลมีคนบอกว่า ได้ยินน้องพูดเสียงเหมือนเสียงแม่ว่า ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ซึ่งหลังจากอยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็ได้เสียชีวิตลง แต่หลังจากที่เขาตายแล้วที่บ้านอยู่กันไม่เป็นสุขเลย เพราะหลานๆหรือคนคุ้นเคยกับน้องสาว บอกว่าเหมือนโดนผีหลอก จนตอนนี้ต้องมานอนรวมกันเพราะ กลัวผีเจ้าค่ะ ส่วนตัวลูกเองเนี่ยเคยเรียนอยู่โรงเรียนคริสต์โดยอาศัยทุนของโรงเรียน เพราะคุณแม่น่ะไม่มีเงิน ซ้ำลูกยังต้องเข้ารับการฝึกเป็นชีลับ ไม่ใช่สายลับนะ หรือชีมืดด้วย แต่ในเบื้องต้นลูกยังไม่ตัดสินใจว่าตัวเองจะเข้ามาเป็นชีมืดหรือเปล่า เพราะยังเป็นห่วงทางบ้าน เพราะชีมืดต้องทำงานอยู่แต่ในโบสถ์เท่านั้น ต้องทำตัวไม่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอก ต้องแต่งชุดสีดำ ซึ่งในเบื้องต้นลูกก็ไปช่วยแม่ชีขายขนมให้กับเด็กในโรงเรียนคริสต์ก่อน ลูกเองนะมีโอกาสเรียนถึงแค่ป สี่ ก็ต้องออกมาหางานทำเพราะต้องเสียสละให้น้องเรียน ลูกเองต้องยอมรับว่า ลูกเป็นคนคริสต์ที่ต่างจากคนอื่น เพราะลูกไม่ค่อยจะเต็มใจนักในการไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ และต้องเข้าพิธีต่างๆ เพราะรู้สึกเหมือนโดนบังคับ จนกระทั่งลูกโตขึ้น มีเพื่อนชวนมาทางพุทธ ลูกกลับรู้สึกชอบ และก็รู้สึกดี เพราะสัมผัสได้ถึงความมีเหตุผล ให้อิสระในการตัดสินใจ ซึ่งในปี สองห้าสี่สี่ ลูกมีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกาย โดยการแนะนำของเพื่อน และก็เข้าวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็ทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลย
สาธุ
คำถาม บุพกรรมใดที่ทำให้แม่เป็นมะเร็งปากมดลูกและมีสามีเจ้าชู้ แม่กับเตี่ยในชาติก่อนรู้จักกันไหม ทำไมแม่ถึงไม่เจอคนอื่นที่ดีกว่านี้ และหากเจอคนอื่นแม่จะต้องเสียใจแบบนี้หรือเปล่าคะ แม่จะต้องชดใช้กรรมนี้ ในชาติต่อไปอีกหรือไม่ บุพกรรมใดที่ทำให้แม่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธตั้งแต่แรก และชาติต่อไปจะมีสิทธิ์นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าคะ มีสิทธิ์จ้า เหตุใดแม่ถึงอาการดีขึ้นทันตา หลังจากทำบุญสร้างองค์พระสามแสนปลื้ม และมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าสามเดือน และจะเป็นเช่นนี้กับคนอื่นๆหรือเปล่า โลกก็จะได้ไปแนะนำให้คนอื่นที่กำลังป่วย ให้ทำบุญสร้างองค์พระกัน เพื่อการจะได้ดีขึ้น ก็ไปแนะนำได้ลูก ไปแนะนำให้เขาทำเถอะมันก็จะเป็นบุญของเขา ก่อนตายแม่มีคตินิมิตเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหนนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลย เป็นอย่างไรบ้าง แม่น่ะเป็นคริสต์ ไม่เคยตักบาตรเลยนะ ตายแล้วจะมีอาหารกินหรือเปล่าคะ แม่มีอะไรอยากฝากบอกใครไหมคะ บุญสร้างองค์พระและเสาแก้วพันปีโดยใส่ชื่อแม่ จะส่งผลให้แม่เป็นเช่นไรและจะได้อานิสงส์อะไรบ้างคะ หากแม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ลูกกับแม่จะเจอกันไหม แล้วก็จะได้เป็นแม่ลูกกันอีกหรือเปล่าคะ พี่สาวคนโตของแม่ คือคุณป้าน่ะตอนนี้อยู่ที่ไหน ท่านต้องการอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมาหาแม่และพี่สาวคนที่สองของแม่ คือคุณป้า ในขณะที่กำลังเพ้อก่อนตาย บุพกรรมใดที่น้องสาวคนสุดท้องลูกนับถือคริสต์เหมือนแม่ แต่ไม่อาจเข้าใจเรื่องบุญได้เหมือนแม่ทั้งทั้งที่ลูกก็พยายามอธิบายให้ฟัง ทำไมน้องสาวถึงอายุสั้น เป็นเพราะกรรมทำแท้งหรือเปล่า และแม่ได้มาสิงน้องสาวหรือไม่ ตอนนี้น้องสาวอยู่ที่ไหนคะ ลูกจะทำบุญอะไรช่วยน้องสาวได้บ้าง อืมลัวซะหมดแม็กเลย บุพกรรมใดทำให้ลูกมาเกิดในครอบครัวยากจน เรียนน้อย และยังต้องไปฝึกเป็นชีมืด แต่ลูกไม่ชอบ ลูกชอบความสว่าง กลับรู้สึกชอบศาสนาพุทธมากกว่า ลูกสามีและลูกชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด ลูกชายของลูกปัจจุบันอายุหนึ่งขวบสิบเดือน ชาติที่แล้วเป็นอะไรกับลูก และทำไมเขาถึงชอบดูจานดาวธรรมเนี่ย และสนใจพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเด็กคะ โตขึ้นก็จะเป็นคนดีมีโอกาสได้บวชอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือเปล่าคะ เพื่อนกัลยาณมิตรทั้งสองคนก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และอดีตชาติเคยสัมพันธ์อย่างไรกับลูกคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ แม่ในอดีตชาติตอนเป็นผู้ชายเจ้าชู้มาก มีภรรยาหลายคน กรรมส่งผลยังทำให้เป็นผู้หญิง คือพระเจ้าผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเนี่ย มีสามีเจ้าชู้ ที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเพราะ เศษกรรมทำแท้งแต่เป็นผู้หญิงและเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร กรรมของแม่ที่เจ้าชู้ตอนเป็นผู้ชาย เมื่อมาเป็นผู้หญิงจะต้องมีเศษกรรมดึงดูดสามีเจ้าชู้มาเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นเตี่ยของลูกหรือจะเป็นใครก็ตาม จะต้องใช้เศษกรรมเจ้าชู้ไปอีกหลายชาติจ้า ที่แม่นั้นไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่แรก เพราะในอดีตชาติ แม่น่ะเคยเป็นชาวพุทธแต่ในนาม ไม่ได้สนใจศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อทำบุญแล้วก็ไม่เคยอธิษฐาน ให้ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนาคือก็ทำไปอย่างนั้นเองนั่นแหละ ชาติต่อไปแม่ก็มีสิทธิ์เป็นชาวพุทธ เพราะช่วงท้ายชีวิตได้ทำทานบารมีสร้างพระพุทธรูป และสร้างบุญในพระพุทธศาสนา จึงมีสายบุญที่จะทำให้แม่ ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา และก็มีชีวิตที่ดีกว่าชาตินี้ ได้ทานบารมีที่ทำถูกเนื้อนาบุญ แม่มีอาการป่วยที่ดีขึ้นผิดตา และมีชีวิตอยู่ต่อมาได้เกินสามเดือนเพราะบุญที่ทำด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้สร้างพระสามแสนปลื้มซึ่งเป็นบุญมหัศจรรย์นำมาต่ออายุไขไว้ บุญสร้างพระเป็นบุญใหญ่ถ้าทำอย่างตั้งใจและเลื่อมใส จะช่วยผู้ป่วยนั้นที่เป็นหนักก็เบาเบาก็หาย ถ้าหมดอายุไขตายก็ไปดีตามกำลังวิบากกรรมที่ตัวเคยทำเอาไว้จ้า ก่อนตายแม่มีคตินิมิตสว่าง เพราะแม่นึกถึงบุญในช่วงท้ายของชีวิตที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา และเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ตายแล้วแม่ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม โดยกำลังบุญสร้างพระและมีจิตเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ดูจากจานดาวธรรม ทำให้จิตมีกำลังแห่งกุศลส่งไป เพราะจิตนุ่มนวลควรแก่การงาน จิตจึงเบา กายก็เลยเบา แล้วก็ลอยขึ้นสูงได้ จิตต้องนุ่มนวล แต่ถ้าสร้างพระอย่างเดียวโดยยังไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม แม่ก็จะไปได้แค่อากาศเทวา หรือไม่เกินป่าหิมพานต์ แม่มีอาหารทิพย์ เพราะสร้างบุญดังกล่าว บุญเป็นท่าสำเร็จที่จะบันดาลทิพยสมบัติและอาหารทิพย์ ให้เกิดขึ้นพอเหมาะกับกายทิพย์และกำลังบุญ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเป็นจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามหรือจะเป็นพราหมณ์ฮินดูอะไรก็แล้วแต่ แม่มีความสุขมากและรู้ว่า เพราะบุญที่แม่ทำในพุทธศาสนาจึงทำให้แม่มาอยู่ที่สูงขนาดนี้รู้เลยพอไปถึงตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้แม่เข้าใจเรื่องบุญบาปมากขึ้น แล้วก็ เป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว เป็นชาวสวรรค์ แม่ดีใจที่แม่มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งสูงกว่าผู้ที่นับถือศาสนาเดียวกับแม่ และฝากขอบใจที่ลูกแนะนำให้แม่ทำบุญในพระพุทธศาสนา เพราะไม่อย่างนั้นแม่มาไม่ถึงตรงนี้หรอก บุญที่สร้างพระและเสาแก้วพันปีและจารึกชื่อแม่เอาไว้ จะส่งผลให้แม่มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกมากและมีความสุขสบายเพิ่มขึ้นจากเดิม ทั้งรัศมีกายวิมานและบริวารสมบัติเป็นต้นจ้า หากแม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะมีสิทธิ์มาเกิดเจอลูกได้ เพราะสร้างบุญร่วมกัน แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาและปัจจัยอีกหลายอย่าง และถ้าอธิษฐานจิตให้เกิดเป็นแม่ลูกกันถ้าเจอกันก็มีสิทธิ์ พี่สาวคนโตของแม่ตายแล้วเป็นภูมิเทวาระดับกลางๆด้วยบุญที่เป็นคนดีแบบทั่วๆไป คล้ายๆก็เอ๊ะฉันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครฉันก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์อะไรนี่ มักจะไปอยู่ประเภทนี้แหละ จะวนเวียนมาเยี่ยมญาติญาติเช่นมาหาแม่และพี่สาวคนที่สอง ของแม่ซึ่งเห็นท่านตอนก่อนตาย ท่านไม่ได้เพ้อ อืม ท่านแค่มาหามาดูแล เพราะมีความพึงพอใจในความเป็นอยู่ของอัตภาพนี้ เนื่องจากท่านมีความรู้แค่นั้นท่านก็นึกว่าถึงที่สุดแล้ว ว่าอยู่ตรงนี้สบายที่สุด ยังไม่มีความรู้เพิ่มเติม เพราะเกิดอยู่ในหมู่พมเทวาที่มีความเชื่อแบบเดียวกัน แบบเทวนิยมเหมือนตอนที่ท่านเป็นมนุษย์ แล้วก็รอคอยพระผู้เป็นเจ้าที่จะมาโปรดหรือพระผู้ช่วยรอดอันนี้เป็นคำกลางนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไร และยังเข้าใจผิดว่าอาหารที่ติดตัวกินอยู่เป็นเพราะพระเจ้าประทานให้ ทั้งๆที่อาหารที่เกิดขึ้นในบึงตัวเองสมัยที่สร้างในเมืองมนุษย์แบบสงเคราะห์โลก เพราะฉะนั้นก่อนจะกินจึง ต้อง ขอบคุณ พระผู้เป็นเจ้าที่ประทานอาหารทิพย์ให้ น้องสาวคนสุดท้องลูกมีสายบุญในพระพุทธศาสนาน้อยมาก น้อยกว่าแม่ของลูกมากจึงไม่เข้าใจเรื่องบุญในพระพุทธศาสนาเหมือนแม่ ที่อายุสั้นเพราะกรรมสามอย่างคือหนึ่งกรรมฆ่าสัตว์ในอดีต แต่เคยทุบหัวสัตว์ต่างๆเช่นหัวหมูหัวปลาเป็นต้น สอง กรรมทำแท้งในปัจจุบันสามกรรมกรรมไม่เจ้าชู้และเคยไปทำแท้งในอดีต แม่ไม่ได้มาเข้าสิงน้องสาว เป็นอาการป่วยของน้องสาวเท่านั้น น้องสาวตายแล้วไปยมโลก กำลังลำบากมากเพราะถูกเจ้าหน้าที่ผ่าท้อง แล้วหินร้อนๆทวงใส่แล้วเย็บเอาไว้ด้วยกรรมทำแท้ง ลูกต้องทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศให้บ่อยๆแต่คงลำบากหน่อย เพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรม อีกทั้งไม่เชื่อด้วย อย่างไรก็ตามให้ทำต่อไปเรื่อยๆหนักก็จะเป็นเบา ลูกเกิดมามีฐานะยากจนเพราะกำลังทานบารมีธรรมมันน้อยเรียนน้อยเพราะขาดบุญเรื่องส่งเสริมการศึกษา ลูกเคยสร้างบุญในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้อธิษฐานให้รอบคอบเลยพลัดไปเกิดในตระกูลที่ไม่ได้นับถือ แต่บุญที่เคยทำไว้ในพุทธศาสนายังหล่อเลี้ยงไว้อยู่ลึกๆอยู่ลึกๆเลยนะ จึงชอบพุทธศาสนามากกว่าการเป็นชีมืด ลูกสามีลูกชายเคยทำบุญมากับหมู่คณะ แบบกองเสบียงแต่กระทบกระทั่งกันจึงเกิดอาการน้อยใจเลยออกจากหมู่คณะ แต่พลัดพรากกันมายาวนาน แต่บุญที่เคยทำร่วมกันไว้เมื่อมาเกิดร่วมยุคกันอีก บุญก็บันดาลกลับมาสร้างร่วมกันใหม่ ลูกชายลูกมีบุญที่ทำไว้ในพุทธศาสนามากกว่าพ่อและแม่ จึงทำให้มีโอกาสทำบุญในพระพุทธศาสนาตั้งแต่วัยเด็ก ให้พยายามรักประคองให้ดีโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น จะทำให้มีโอกาสได้บวช เพื่อนทั้งสองคนที่เป็นกัลยาณมิตรได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดแบบกองเสบียง แล้วก็ได้รู้จักลูกเพราะคุ้นเคยกัน ในสมัยที่ลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะ แล้วพลัดพรากจากกันไปเพราะความน้อยใจ บุญเก่าจึงทำให้ชวนกันมาสร้างบุญร่วมกันอีก นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Case Study คืนนี้จ้า
สา